พ่องสวัสดีค่ะอาจารย์มีความสุขมากๆนะคะฟังอาจารย์แล้ว <laughs> มาฟังอาจารย์พูดขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากอันนี้เป็นโครงการของรัฐ ที่รัฐผิดภาคเอกชนก็ฟ้องศาลปกครองเหมือนกัน ทีนี้ตรงข้ามกัน ถ้ารัฐเป็นคู่สัญญากับภาคเอกชนและภาคเอกชนผิด ยกตัวอย่างโครงการที่คุณเคยได้ยินไหมโครงการที่สร้างสถานีตำรวจทั่วประเทศน่ะ แล้วเขาไม่สามารถจะสร้างได้เป็นไปตามเป้าหมายเป็นไปตามสัญญา ภาครัฐก็ฟ้องเหมือนกันถ้าลักษณะเนี้ยก็ฟ้องเหมือนกันภาคภาครัฐก็ฟ้องภาคเอกชนเหมือนกัน ภาคเอกชนก็ผิดค่ะ ฟ้องลักษณะนี้ฟ้องเสียภาครัฐเสียหายก็ต้องฟ้องศาลปกครองเหมือนกันเห็นไหมคะว่าการฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายทางปกครอง ต้องฟ้องศาลปกครอง ถ้าประชาชนใช้สิทธิ์ไม่ต้องจ้างทนาย ชัดเจนเขียนว่าชัดเจนมาค่ะ ชัดเจนเขียนว่าชัดเจนมาแต่ถ้าเป็นละเมิดทางแพ่งมันเรื่องของบุคคลต่อบุคคลประชาชนต่อประชาชนนิติบุคคลต่อนิติบุคคลฟ้องกันเองทางแพ่ง